การที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมชอบดูถูกคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดมาจากความตั้งใจที่จะทำร้ายผู้อื่นเสมอไปนะแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเกิดจากกลไกทางจิตใจที่ต้องการปกป้องตัวเองหรือตอบสนองต่อความรู้สึกบางอย่างที่มันมีอยู่ในใจนะครับ พฤติกรรมนี้มันมักจะมีรากฐานมาจากหลายสาเหตุแต่ที่พบบ่อยก็คือความไม่มั่นใจในตัวเอง การยกตัวเองให้สูงขึ้นด้วยการกดคนอื่นลงเนี่ยมันทำให้ รู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีค่าหรือเก่งขึ้นแต่ว่าเป็นชั่วคราวนะครับ อันต่อมาเนี่ยมันก็อาจจะมาจากประสบการณ์ในอดีตเช่นอาจจะเคยถูกคนอื่นดูถูกหรือถูกคนอื่นวิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับทีนี้พอโตขึ้นน่ะก็เลยทำตามอันต่อมาก็คืออาจจะต้องการการควบคุมการวิจารณ์หรือดูถูกคนอื่นเนี่ยมันเป็นวิธีหนึ่งนะที่จะแสดงถึงอำนาจแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทีนี้การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบนี้มันต้องอาศัยการตระหนักรู้แล้วก็ความตั้งใจที่จะฝึกฝนก็ชวนให้สังเกตตัวเองนะครับว่าทุกครั้งที่เกิดความรู้สึกอยากจะดูถูกคนอื่นเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงกับตัวเองซึ่งมักจะพบว่าเบื้องหลังการที่อยากจะดูถูกคนอื่นนั้นน่ะมันมีความกลัว ความอิจฉาหรือความรู้สึกที่มันไม่คู่ควรซ่อนอยู่แนะนำให้จดบันทึกทุกครั้งที่รู้สึกอยากจะวิจารณ์หรือดูถูกใครนะครับให้คิดแล้วก็จดบันทึกว่าอะไรคือสิ่งที่มากระตุ้นให้เกิดความคิดอยากดูถูกเช่นการเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จหรืออะไรต่างๆจากนั้นก็ให้เสริมสร้างความมั่นใจตัวเองเปลี่ยนจุดโฟกัสแนะนำให้เปลี่ยนการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมาเป็นการเปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเองในอดีตหรือตัวเองในเมื่อวานเนาะให้หาคุณค่าของตัวเองจากความพยายามการพัฒนาตัวเองแล้วก็ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในชีวิตนะครับโดยที่ไม่ต้องให้ใครต่ำลงโดยที่ไม่ต้องกดใครลงนะครับอันต่อมาก็คือฝึกทักษะการเห็นอกเห็นใจนะครับอันนี้ก็ชวนให้ ฝึกมองสถานการณ์จากมุมมองของผู้อื่นนะครับตั้งคำถามครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นคนคนนั้นน่ะคนที่เราอยากจะดูถูกเขาอ่ะแล้วเราจะรู้สึกยังไงเมื่อมันมีคนพูดคำพูดแบบนี้ออกมาก็คือเหมือนแบบถ้าเราโดนดูถูกอ่ะเราจะรู้สึกยังไง การเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นน่ะมันก็จะช่วยลดความอยากที่จะทำร้ายจิตใจคนอื่นลงได้นะอันต่อมาก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ทางวาจาหรือการเปลี่ยนการพูดเนาะก่อนที่เราจะพูดวิจารณ์หรือดูถูกใครเนี่ยให้หยุดคิดสัก3วิ คือคิดว่าไอ้สิ่งที่เราจะพูดน่ะมันจริงไหมมันจำเป็นหรือเปล่ามันสร้างสรรค์ไหมคือถ้าไม่ครบ3อย่างอ่ะจริงจำเป็นสร้างสรรค์เนี่ยคืออย่าพูดเงียบไปเลยเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะครับ อันต่อมาก็คือเปลี่ยนการดูถูกเป็นชื่นชมถ้าเจอสิ่งที่อยากจะดูถูกหรือวิพากษ์วิจารณ์แรงๆอ่ะลองท้าทายตัวเองให้ มองหาข้อดีให้ได้สักอย่างหนึ่งของคนคนนั้นหรือสถานการณ์นั้นแล้วพูดออกไปแทน ฝึกใช้คำพูดเชิงบวกครับก็จะช่วยปรับความคิดของเรา ให้มันเป็นบวกได้ในระยะยาวนะครับการเลิกดูถูกคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่มันต้องใช้เวลาเนาะต้องทำความเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมถึงอยากจะดูถูกคนอื่นก็คือเข้าใจรากฐานของปัญหาว่ามันมาจากไหนจากนั้นก็ค่อยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองจากภายในก็คือแก้ไขที่ต้นเหตุนะครับและสุดท้ายก็คือฝึกควบคุมแล้วก็เปลี่ยนแปลงคำพูดแล้วก็การกระทำก็มาแก้ไขที่ปลายเหตุถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังนะครับหรือทำด้วยตัวเองนี่มันก็ไม่ไหวเนาะการเข้าพบนักจิตวิทยาเพื่อเข้ารับการบำบัดแบบตัวต่อตัวคือเขาก็จะมีอย่างเช่น CBT เนาะ Cognitive Behavioral Therapy นะครับก็จะเป็นแนวทางที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วที่สุดครับ